เดี๋ยวจะไปรับน้องรับของนะคะ อุ้ย
ทำไมต้องเปิดบนรถไม่เปิดข้างล่างบ้าง
คือเปิดข้างล่างมันโป๊ะ คือเข้าใจปะอุ้ยพูดน้ำตาจะไหล คือเรานึกได้แล้วว่าเราอ่ะซื้อได้แล้ว อุ้ยตื่นเต้นอ่ะนุ่น สำหรับฉันฉันคิดว่ามันเป็นแบบหมุดไม้หนึ่งที่ฉันปลดล็อกไปได้อ่ะนึกออกปะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม น้อยหนึ่งที่มีชีวิตก็ต้องมีชีวิตต่อไป ซึ่งอยู่กับ พระดาชแนล ตลอดกาลนะคะ
ทำไมต้องเป็นมุมนี้ตลอดทำไมต้องเปิดบนรถไม่เปิดข้างล่างบ้าง
คือเปิดข้างล่างมันโป๊ะ คือเข้าใจปะเปิดในนี้แหละนะคะ อ่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีภารกิจแบบเล็กๆนะคะ ในการที่เดี๋ยวจะไปรับน้องรับของนะคะอุ้ยรับลูกสาวคนใหม่เลย อันนี้คือคนใหม่เลย brand new เลย เธออาจจะเคยเห็น
สถาปนาเป็นลูกสาวคนใหม่อีกเหรอ
ใช่ชอบมาก แต่ว่าเธออาจจะเคยเห็นแหละ แต่ว่าตอนนั้นมัน feel มันยังไม่อุปการะนะ
อ๋อเหรอ
วันนี้จะไปอุปการนะคะ อ่ะโอเค ไปเมกะพลาซ่ากันจ้า อ่ะไปกินข้าวก่อนค่ะ เพราะว่าจะรับลูกแล้วท้องหิวก็คือไม่ได้เรื่องแหละ จะพาไปดูร้านนี้ด้วยเพราะว่าอร่อยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดินทะลุไปทางนี้แล้วกัน ที่แปลก
ให้คนมันมาได้บ้างค่ะ จะเป็นทางลัดให้ได้ค่ะนะ เนี่ยเหรอ
ๆเออ
เปิดเพราะว่า อุ้ยเปิดเปิด นี่ไง ใสสะอาดนะคะ ตรงนั้นคือดีโอสยามดีโอนะไม่ใช่ดีโอ เพราะว่าถ้าดีโอเป็นเอ็กโซค่ะ อ่ะ กินกันร้านนี้แหละจ้า มาแล้วจ้า อันนี้คือไหหลำน้ำหมูนะคะ มันแบบอร่อยมากเลิศมากแก อันนี้คืออร่อยไปเลย ตั้งแต่ก่อนกิน
ไม่ใช่
จริงๆมันอร่อยจริงๆ แล้วอันนี้คือของนุ่นเป็นเนื้อนะคะ
ใช่
อ่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เกาหลี
อุ๊ย มีอีกนะคะ อันนี้คือของนุ่นเหรอ
ใช่
อันนี้ของนุ่นก๋วยเตี๋ยวหมูที่เป็นเส้นหมี่น้ำใส
จริงอันนี้อร่อย
แกดูดิ ใสสะอาดจริงๆ เลิศเมนูเขาก็จะประมาณนี้นะคะ
ถูก ไหหลำอะเขาจะให้น้ำตัวนี้มาด้วย
เป็น feel น้ำกะปิกะปิค่ะ
เป็น ใช่
ซึ่งมันอร่อยมาก
ปึ๊บ
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ก็ไว้ลายความเป็นแบบลูกชิ้นมันเลิศเกิน อร่อยจ้าร้านนี้มา กินค่ะ อ่ะ กินเสร็จแล้ว feel รีบกินเกิน
ที่สุด
เพราะว่าเรามาเนี่ยประมาณบ่ายสองครึ่งละ กลัวมันจะร้านปิดเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเมกาพลาซ่าสี่โมงครึ่งห้าโมงอย่างเงี้ยก็เริ่มปิดหมดละ แล้วจริงๆแล้วใจมันอยู่ที่ลูกสาวด้วย ลูกสาวฉันเขาไม่เกี่ยว เออเขาเรียกว่าเป็นลูกคนละพ่อค่ะ
ไม่ใช่
อ่ะโอเค ไปจริงละจ้า นี่จ้า คือเมก้าพลาซ่าหรือว่าเขาเรียกว่าสะพานเหล็กนั่นแหละ
เออ
เพราะแต่ก่อนสะพานเหล็กก็อยู่ตรงนู้น แต่ถามว่าจะมาย้อนประวัติศาสตร์อะไรไปซื้อของไม่แล้วคือ
เออ
น้ำรั่ว
ไม่ใช่
แทนว่าเงินในกระเป๋า
คือ
เนี่ยรั่วซะเต็มเลย
ไม่ใช่ละ
เอ อ
เราจะไปไหนก่อนคุณ
เดินไปเรื่อยๆก่อน คือบรรดา Arttoy เดี๋ยวนี้มันก็กระจายอยู่ทั่วตึกเนาะ แต่ว่าเวอร์สุดคือชั้นบน
ใช่ อืม
งั้นชั้นบนก่อน อุ้ยขนาดร้านเกมก็คือ Game Freak ก็มี จุ่มเจิ่มอะไรเต็มไปหมดแกมีคายเบบงเบบี้ด้วย
ไม่รู้
นี่มีพวกโมเดลแบบโปเกมอน feel ต่อเองต่ออะไรด้วยนะ คือต่อเองเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือ
พ่อค้าบอกห้าร้อยขอสี่ร้อยพอ
ไม่ใช่
คือเขาเรียกว่าของแบบเอาไปต่อเองนะ
ไม่
ได้ค่ะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เกี่ยว
คือราคาต้องดูว่าบอกผ่านไหมนะคะ เออ ไหนพี่นุ่นเล่าสิว่าสมัยก่อนเนี่ย เวลามาที่เนี่ยคือกิจกรรมคือ
มาหาพ็อปให้คุณหนึ่ง
เช่นดาบบ้างละ
ดาบ
แขนปลอมบ้างละ
เครื่องแต่งกายฮาโลวีน
เออ มันจะอยู่ชั้นบนเว้ยวันพีซบอ
มีใบประกาศจับด้วย
อุ้ยแรงมาก แล้วเนี่ยก็คือพวก feel ดาบ feel อะไรในเกมมันนึกออกปะดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยวายลูกสาวอะสิ จริงๆชั้นเมื่อกี้ก็จะมีพวกโมเดลที่แบบเป็นตู้ๆใช่ปะเออแต่เดี๋ยวเราลงมาเดินดูได้
เออ
แต่เดี๋ยวขอขึ้นไปให้รู้ก่อนว่าได้ลูกสาว ให้รู้ให้ใจมันอุ่นมันชื้น แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์กล้องตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้จะมีแบบพวกกล้องมือสองแบบกล้องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่เพราะคนที่ชอบเล่นกล้องแบบกล้องฟิล์มกล้องที่มันแบบเจ้าเก่าๆอ่ะคนก็จะมาที่นี่ก็ถึงแล้ว
แน่นอน
พันหก
หรอ
อืม
ขึ้นมาปุ๊บเจอเลย อันนี้เขาจะเป็น feel แบบว่า Dream Toy ใช่ไหม เป็นของเล่นแบบ feel ญี่ปุ่นคาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ ใช่ปะแล้วก็ร้านนี้จะอยู่ตรงกลางเลย เขาจะมีพวก Funko Pop แกเยอะมากเนี่ยดูดิ
อืม
เยอะมาก ตาลายแล้วจ้าโอ้โห
เฮ้ย
ดูดิ คือ Wall of Fame เกิน มันจะมีให้ได้
เยอะมาก
มันจะเป็นให้ได้เลย นี่ Funko Pop เยอะมาก คือแต่ก่อนนะนี่ก็ชอบเก็บ Funko Pop
ที่มันตัวหัวเรียง
ใช่ มันน่ารัก แต่คือตอนเนี้ยเทใจไป Arttoy เกิน
ที่ Funko Pop ก็ถือว่าเป็น art toy ด้วยไหม
ก็เป็น
เออ
มันก็เลิศเกิน อุ้ยปางโซโลแบบ นี่วันพีซแบบเลิศมาก ดูดิ โอ้ตายแล้ว แก เยอะมาก อุ้ยอันนี้ อันนี้นู่นดู Transformer อะ
เออ
สวยมากอาราเล่อาราอะไรอาราเล่จริงๆต้องเล่นขี้นะ นี่ไง เห็นไหมอาราเล่ต้องเล่นขี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
มันชอบเล่นขี้ไม่รู้เป็นไร เอออุ้ยนี่น่ารัก
โตโตโร่
เออเฮ้ยเห็นเห็นตัวนี้ไหม ตัวแรงเลยตัวแรงตัวแรงตัวไคเบนะคะเราอยู่ที่ Zendiodawa นะคะมารับน้องรับลูกสาวกันดีกว่าปะอันนี้เดี๋ยวเราเปิดดูแบบ feel แอบแอบดูเล่นๆจะได้เห็นว่าน้องคนใดนะคะอ่า
เออ
เออศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะ
เออ
ท่านเขาศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะอ่าอันนี้เป็นแมวดำทองตัวแบบว่าตัวกลางๆอันนี้คือเป็น edition ที่ทำกับทาง Zendio อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าดำทองแกเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีในไลฟ์ละกันเออส่วนอันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะก่อนเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอขอดูหน่อยโอ้โหกล่องกล่องกล่องดูดิตาเตอใหญ่ๆเลยอะเลิศไซส์แบบยิ่งกว่าจัมโบ้อะ
เออ จริงเหรอ
คืออันเมื่อกี้คือไซส์จัมโบ้
อ๋อ
แต่อันเนี้ยคือ
อันนี้ค่ายเขา
ไม่ใช่อันนี้คือชื่อตัวดีไซเนอร์
เออ
เอออันนี้ feel แอบดูก่อนนี่ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่มากอ๋อนางมีหางด้วยใช่ไหม
กอ่ะ ใช่ใช่มันต้องใช้พื้นที่ display นิดนึงอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะแอบให้ดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งแก
อ่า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  อ๋อมันใหญ่มากดู
เอาตะแคงไหมหรือว่าตรง เช็คก่อนว่าแบบว่าได้ชัวร์
<laughs> แต่ยังฝากน้องเขาไว้ก่อนเหรอ
ฝากไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดินดูเล่นในร้านก่อนเพราะเผื่อเอาเพิ่ม
อ่าเหรอ ขนาดนั้นเลย
เอามีมีตัวที่จะเอาด้วยมาดูมาอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบแบบบรรดา Arttoy ต่างๆนะคะอุ้ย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 นุ่นอันเนี้ย
อะไร
รักเลยอ่ะ
ไม่เอา
อุ้ย เอส โอ เอส Kid ก็น่ารักนะ
ไม่
เอาเลยบอนี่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 อุ้ยน่ารักมากอ่ะฉันเห็นใน
มันคืออะไรอ่ะ คือ
Shopee แล้วอันเนี้ยแรงเกิน
ใน Shopee
ไม่มันกดได้ไงคือตัวนี้น่ารักอย่าไปหัดเอาของแพงค่ะ
โอ้ตัวนี้น่ารัก มันแพงเหรอ
ไม่รู้ว่ามันดูแพง <laughs> นี่ Big Claw Big Claw X นะคะตัวนี้
ไหนตัวสีดำอ่ะนะ
ใช่สวยมากเขาก็จะแบบเป็นสไตล์แบบเป็นปูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออทับบี้ร้องเพลงลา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 
rockstar เกิน
เออ
อุ้ยแมวเจ้าหนูอะตอมข้างหลัง
ไหนเฮ้ยเออจริงว่ะ
น่ารักอ่ะบรรยากาศนะคะก็จะมีอันนี้จะเป็น Finding You เฮ้ยนี่น่ารักมากนุ่นแบทเหมียวตัวสีแดง
เนี่ยเธอมีแล้ว
ใช่น่ารักมากนี่นี่คือ shelf ที่แบบอยากได้ทุกตัวเลยเธอ
เออ
Grapebrain ตัวที่ขายอะคือตัวที่ติดราคานะ
อ้าวเหรอ
เออตัวที่ไม่ได้ติดก็คือไม่ได้ขายนะคะวันนี้ฉันจะเอาตัวนี้กลับบ้านโนริคุงลายดำขาวแบบที่ฉันชอบเลย
ไม่ใช่ละเอ๊ะคุ้นๆน่ะตัวเนี้ย
นี่น่ารักมาก ไม่คุ้นหรอกนู่นคุ้นอยู่นู่น
ไม่ใช่ละ
ดูดู
เฮ้ยมึงราคาแรงวะ
แต่คือฉันน่ะจริงๆฉันอยากได้ตัวนี้ตัวสีแบบดำเขียวกับตัวสีขาวเนี่ย
แล้ว
แต่คือมันไม่มีแล้วมันคือแบบ
อ๋อเหรอ
limited สุดๆนะคะอุ้ยฉันอยากเอาเจ้าตัวนี้ด้วย
อะไร
นี่ตัวครึ่งๆตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ด้วยตัวนี้ฉันก็ชอบ
สองปาก
เกราเกราอ่ะนี่ตัวอื่นด้วยนะจ๊ะ คุณชัชชาติจ้ะ มีเจ้าหนูอะตอมจ้ะ อันนี้สีใหม่ สี origi อยู่ข้างหลัง อันนี้จะเป็นแบบ feel designer เลยอะนึกออกไหมเฮ้ยเธอลาบูบูสีม่วง ไม่ใช่ลาบูป่ะสีโมโม่ สีม่วงนั่นไง
เออซีโมโม่
ตาเซ็กซี่สุดๆ น่ารักนะ
เท่าไหร่เก้าพัน
หรอ
อืม
ว้าว อุ๊ย มอลลี่ที่เป็นแบบตัวแบบสเกลแบบตัวใหญ่ๆหน่อยอะแก
ซีโมโม่ เอส บี เอ
ฉันอยากได้นี้ด้วยโกจิโมโม่เนี่ย อุ๊ย อันนี้ก็สวยเธอ
ราคาดี เนอะ
Player One อะไรไม่รู้ สามพันห้า สวยนะ ตัวหัวแดงสวยเอาปะ
เออ เอ็ดบอลก็สวย
เอาปะ หัวแดงสวย แรงเกิน
จะเอาทุกตัวไม่ได้ป่ะ
อุ้ยตาย
อะไร
สปองบ๊อบ
เอาตัวนี้แหละ
สปองบ๊อบที่ทำกับน้องช้างไง น้องช้างที่เราเคยซื้อกล่องสุ่มอ่ะ
เออเอางั้นเอาตัวนี้แหละ
เอออุ้ยแบทเหมียวที่ไป collab เยอะนะ ดูหยองขวัญน่ารักเกิน โอ้ชินจังแบบเปรตไร่อะเยอะเกิน
<laughs>
โอ้ยตัวใหญ่มากอันนี้สูตรเฮ้ยนี่เรามีเหมือนกันเลย
อะไร
ทางตู้ก็เพิ่งมีที่เรามีนี่แหละ เจ้าหนูอ่านะคะ
ชื่อว่าอ่ะ
แต่นี่คือมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
กับแบบิกทั้งหลาย คืออยากเข้าวงการตัวใหญ่ขอร้อง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าม มันไม่หยุดหรอกดูดิ
จริงเยอะมาก
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
อะไรอุ้ยเอลโม
อันนี้น่ารักมากเอลโม
อันนี้เป็นแบบบิก
เออเฮ้ย
เออ
ทอมแอนเจอรี่ สุยชอบแน่เลย ดูดิ
ซุยหมื่นสองเอง
เฮ้ย เองคือ อุ้ยนี่ไง อยากได้ตัวนี้ด้วย นี่ก็ Grapebrain นะ
หรอ
ใช่ ตัวนี้ก็ Grapebrain
อืม
สวยมาก
มันคือตัวอะไร
มันเป็นแบบ feel แบบ sneaker อะเยอะๆๆๆเออ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เนี่ย อันนี้ไงที่เราซื้อไป
อื
แมวสีทองดำ
ม
แล้วก็ตัวเบิ้มตัวนี้นะคะ
เธอซื้อสองตัวนี้
ฉันซื้อสองตัวเลย
ไหนดูราคาก่อนอุ้ยตัวใหญ่แพงมากหนึ่ง
ตัวใหญ่หมื่นหมื่นเจ็ด ตัวเล็กเก้าพัน
เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารักนี่ตัวนี้
แต่มันสีเป็นแบบ ฉันมีสี ฉันชอบสีที่มันเป็นออกดำๆแดงๆอะไรประมาณเนี้ย
เหรออันนี้คือของเขาหมดเลยปะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นของเขา คือมันมีเรื่องมีราวว่าแบบเห็นน้องเด็กผู้ชายไหม
อ๋อ
โนริคุงอันนั้นเนี่ย
ไง
จริงๆอะโนริคุงเนี่ยเขาเป็นด็อกเตอร์
อ๋อเหรอ
เออ เขาจะคอยแบบว่าสร้างสัตว์ประหลาดเนี่ย เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่เขาสร้างมาแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกผีญี่ปุ่น
อืม
อืม เป็นอามาฝั่งนี้บ้างจันแล้วไหม ลาบูบูผ่าตัดให้ได้
ครับ
เอาไหม
ไม่เอา
น่ารักออกแต่ว่าตัวนี้เธอชอบแน่นอน
ไม่ชอบ เอ้ยน่ารักเออ
สวยเนาะสวยมากอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะโอวาอะไร
ยังไม่รู้เลยอ่ะ เออ ไม่ถ้าอยากรู้ก็ซื้อไปแค่นั้น
โออะไรสักอย่าง
แล้วค่อยไปศึกษาต่อ
<laughs> ใช่ละ
ก็ก็มันก็ได้อยู่แล้ว อุ้ยอันนี้น่ารักแบทเหมียว
แบบเหมียวนี้ก็เยอะอยู่นะ
เบิร์ดเหมียวก็เยอะอยู่แต่แบทเหมียวราคาแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
เออ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น feel แบบว่ากล่องสุ่ม Pop Mart อะไรอย่างเงี้ย ก็จะนี่ตัวนี้คือ
อืม
feel เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะ ตัวนี้เป็น feel เซ็กซี่เกินดูดูท่า
บูบูอีบีแอะ
เซ็กซี่เกิน ไม่ตัวนี้เซ็กซี่สุด
สรุปว่าจะตำไหมตำเพิ่มไหม
ตำค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โนริคุงต้องมาแล้ว
นี่คือบรรดา Glow in the Dark มีตัวไหนที่เรามีแล้วบ้าง
สวย
นี่ไงตัวนั้นเรามีปะ
มี
ชินบูถูกปะนี่ไงโคมไฟมันก็จะแบบ
โคมไฟจริงๆเราก็มีแล้วนะ
อ๋อเหรอคนมันจะเอาอะเนาะ เขาชี้ว่ะเขาชี้อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะสอง เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักเนอะเธอ ตัวกุ้งอ่ะ
ไม่เอา
มันมีแค่สองสี ฉันมีสีแดงแล้ว ฉันยังขาดสีน้ำเงินอยู่
แล้วเราต้องมีเหรอ แล้วเราจะเอา sneaker
sneaker เจ็ดพัน sneaker ก็สวยดีนะอืม
เพื่อคุณนายเขาจัดไปแล้วไง
feel เบาๆเบาๆอ่ะเดี๋ยวไป
เบาอะไรล่ะ อุ้ยเซ็นเซอร์แรงว่าเบา
หน่อยก็จะด่าอะไรก็ด่าไปเลยค่ะ ฉันไม่สนใจอยู่แล้วอ่ะไปอาตงดีกว่าวันนี้ตรงตรงอยู่บอ
ไปแวะเยี่ยมร้านนี้ตัวดี นี่หรอ
ตรงอยู่บอมัวแต่ไปออกรายการ
ไปหาดารา
ตรงบอกไม่ตรงบอกขอกูไม่ไปแล้วได้ไหมเออเอออ่ะ
มาพบดาราครับ
โอเค ไม่ดูดิพง display ก่อนได้ไหมล่ะเออเออเดี๋ยวนี้ตรงเขาเริ่มเอาสงเอาแสงอะไรเยอะๆเนี่ยแรงเกินแล้วก็มีตัวสกาวแพนด้าแล้วก็อื่นๆน้องๆนะคะ
เออ
เนี่ยชั้นเนี้ยคือมันจะไม่ปังไงไหว
อืม
มันกวาดมันมงมันคนเกิน มันรวมแมวบุบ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 
เฮ้ยจริง เอส เอล มันก็น่ารักอยู่นะ
เยอะๆ ถ้าเยอะๆอาจจะน่ารัก
จริง
เป็นจิ้งจอกเก้าหำ
เฮ้ยหาง
ดีมูตัวใหญ่ ดีมูตัวใหญ่น่ารักเนอะเอ้ยจูพินอคคิโอน่ารักจัง
พี่น็อกดิโม
พี่น็อกดีโม นี่มีอันนี้ด้วยเธอจะต้องซื้อแล้วแหละมั้ง
เฮ้ยน่ารักเนาะ
มาชิเนนเกรเกอร์
คือเอาบูไปใส่ในนั้นได้
จริงเหรอ
ใช่มันจะเข้าไปอยู่ในตัว
บ้ามันเป็นแบบ
หุ่นยนต์
feel แบบกระปุกปะ
ไม่ใช
กระปุกอ่อมสิน ขอโทษนะกระปุกแพงมากนะคะ ไม่เล่นนะคะอุ้ยนี่คืออะไร
มักกี้
มักกะรีผลเนาะ
ไม่ใช
มักกะรีอุ้ยอินติงทอยอะไรอย่างงี้ปะ
่ อืม
มอลลีอุ้ยอันนี้คือชื่ออะไรวะ ลืมลืมลืมใครรู้พิมพ์มานะคะ
ชื่ออะไร
คือเล่นง่ายแบบนี้แหละ อุ้ยอันนี้ปะถั่วงอกกับหัวไฟปะที่มันจะมีแมวอ่ะเอออุ้ยจมูกอะตอมหน้าอูฟู
ใช่ เออเออ หน้ามันเป็นกำนิ้วอย่างนี้ป่ะ
ว้าย
เฮ้ย
ตาดีเกิน นี่อะไรอ่ะ
ชิโมโม่หรือบูบู
บูเหรอ
มีลายเซ็นคาซิงด้วย
คือต้องเหรอปะ
ไม่ได้ตัวนี้แพงมากมันอยู่มานานแล้วด้วยจะบอกว่า display อ่ะของร้านตรงอ่ะลาบูบูหายไปเยอะมาก
ก็พอกูนี่แหละ กับมึงนี่แหละ เนี่ย เอส โอ เอส Kid น่ารักเหอะดูดิ
ไม่อ่ะเฉยๆนี่ไงตัวนี้ไงเมื่อกี้ที่คนให้ดู
ใช่ น่ารักเนอะ
น่ารักดูดิเป็นผู้ชายอุ้ยตัวนั้นมีผ้าพันคอแล้วมันเป็นแบบผ้าจริงๆ
ดีอะ ร้าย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 
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
อืม
สปอง
จะสปองบ๊อบให้ได้ คือสปองบ๊อบเป็นอะไรกับวงการนี้ไหม คือจะไปเออ collab อะไรกันให้วุ่นให้วายมายุ่งอะไรเขาเว้ย อ่ะไปเลี้ยวเข้าดูในร้านหน่อย เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปไลฟ์กันเย็นนี้
เหรอ
ใช่ ตัวแดง
อันเหรอแล้วมีตัวนี้ด้วยไหม
มีมีทั้งมีทั้งสองกล่องเลย
จริงเหรอ
ก็ถามว่าแดงไหนไง
เฮ้ย ไม่ใช่
เออ
ไอ้ตัวนี้ก็น่ารัก
เอ้ย ตัวนี้ก็ดี ขาวไหน
ไม่ใช่เหรอ
นะแกตรงอ่ะมันจะมีกล่องสุ่มแบบแปลกๆเยอะ
เออ
สวัสดีค่ะ ตรงไม่อยู่เหรอ เออ เลิศนี้ อ่า เอส โอ เอส คิดอีกแล้ว มันจะต้องโดนให้ได้ปะ มันวนเวียนสุดๆ หมื่นสอง อุ้ยมองที่ราคาก่อนเลย
ดูสวัสดี
อะตอมพนมฮะ น่ารักว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
งูเขียวสวยนะ
องุ่นเคียวโฮบอกแล้วเหมือนปะล่ะ
ไม่ใช่
องุ่นเคียวโฮ แต่ใครกลัวรูก็ต้องกลัวไหมอันนี้
ก็น่ารักอยู่นะ
อย่ากลัวให้มันเยอะ
สวยว่ะ
อย่ากลัวให้มันเยอะ
เฮ้ย เราจะแกะไหม
มีหมด เวอร์หนึ่งเวอร์สอง สีขาวดำฉันมีหมด
สวยมาก จริงเหรอ
เดี๋ยวรอแกะตอนที่เราไปจุนจิไง
อ๋อเหรอ
จุนจิกลับมาแล้วแกะแล้วแต่งเป็นโทมิเอะเลย ห้ามกูบ้างค่ะ
งาม
พวกพันลุสดอเล็กๆฮะ
คลาสบอล
น่ารักเออนั่นแหละ เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะนุ่นเนี่ย อ่ะ อันนี้คือเหล่าบรรดาแบบนอกกระแสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่ก็อยู่ในกระแสอยู่นะ ชินจงชินจัง ไอหมาผักกาดอะไรอย่างเงี้ย ดิสนีย์นะจ๊ะ เออ แล้วก็เหล่าบรรดาพวกสายชาร์จนะคะ มีทั้งดีมู มีทั้งฮิโรโนะเลย มอลลี่ก็มีจ้า นี่น้องนุกเห็นไหมคราวที่เราซื้อกล่องเต็มที่นี่ไปใช่ปะ
อืม
มีตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ทำไมมันดูแบบ badass จังวะ มันดูแบบ
น่ากลัวเวลามันยิ้มอะ
เด็กแบบร้ายๆอ่ะ มีตัวนี้ด้วยบูดบึ้งสุดๆ น่ารัก
เออ
อ่า น้องเอมม่าก็เยอะๆเลย ออกเลดี้ออกอะไรว่านะคะ นี่อันนี้คือเฮวันมินิ
อ่ะเหรอ
เป็นตัวมินิของพวกแบบเฮวัน
เฮ้ยน่ารักเออมันน่ารักอยู่นะ
คือมันต้องอยู่กันเยอะๆเนาะ อันเชอรี่น่ารักมากเธอ
เออ
เนี่ย ที่เป็นสองตัวนี่น่ารักมาก
อ๋อ นี่อันกล้วยก็น่ารัก
โอ้ยมันจะมงคลนอกมงคลในเกิน
<laughs>
มันเยอะเกิน หรือเป็น feel กอยใจไหมกอยใจน่ารักมาก ดูไปดูมาเนี่ย กลัวโดนจังเลยอันเนี้ย
ทำไม
กลัว
ก็มันน่ารักอยู่นะ
นี่ตอนนี้เขากำลังฮิตนะนี่
มันดูคลีนคลีนดีอ่ะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตเขาจะเป็นแบบว่า
คือ
เป็นน้องนะคะ B-Work เออ
เป็นบ้านเหรอ อ๋ออยู่ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่น่ารักมาก ชัดเจนไหมคือมันใหญ่เกิน
ใช่ รบกวนห้ามเขย่า
เคยาคือ
เกี่ยว
เป็นอะ ไม่ ต้องเป็นป้ายไฟแบบตอนคอนเสิร์ตอะ ปาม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 อย่างเงี้ย ห้ามเขย่า เพราะว่าเดี๋ยวมันของมันเสียหายเข้าใจปะพอไม่ใช่อะไรหรอกอาตงไม่ได้กลัวของเสียหายนะ
ทำไม
เขย่าไปก็ไม่รู้ เอาจริง คือนึกออกยัง
คือ
เหล่าบรรดานางฟ้านอนหลับ
ทั้งหมดเนี้เหรอ
ใช่ มันมีความสวยหลายตัวมากในคอลเลกชันเนี้ย
อ๋อเหรอ ไหน
feel นอน feel แบบ คือจะนอนให้ได้อะนึกออกปะ
เหมือนแบบการ์ตูนตาหวานอะ
ใช่
เฮ้ย
แต่กล่องดำเนี่ยฉันชอบมันจะมีตัวเหมือนปีศาจตัวหนึ่งสวย
เธอเป็นอะไรกับปีศาจ
ลูกปีศาจ
<laughs>
เออ มันมีตัวที่เขาแกะแล้วอยู่หน้าร้านมันเป็น
เหรอ
อ่ะ ให้ดูว่าหน้าตาน้องแบบนอนหลับเป็นยังไงนะคะ น่ารักมาก อุ้ยมีนอนแบบเป็นจิ้งจอกเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะแก น่ารักมาก
ไม่หยุด
คือแค้นมันชำระไม่สำเร็จเข้าใจปะ คือมันจะต้องเอาให้ได้ทำอย่างเงี้ยได้ทำอย่างเงี้ยได้
<laughs> ตัวไหน
แต่อย่าเขย่า
อยากเขย่านะ
เข้าใจปะ แต่ถ้าจะเขย่าแบบ <laughs> อยากจะเขย่าให้ได้นึกออกไหม
<chuckles> พุงกระเพื่อมมาน่าเกลียด
เป็นที่ตัวเองไป แต่อย่าไปเขย่าที่ของเข้าใจปะเอาตัวนี้แล้วกันลองดูเผื่อจะได้แบบว่านางฟ้าสีพิเศษ
เอาไม่เอางูแล้วเหรอกูว่าแล้วเชียร์หน้าตามีพิรุธ
งูได้แล้วค่ะ
งูจัดซื้ออย่างมึงอะ
คือสวภาเขาส่งมาให้
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูอันอื่นๆด้วยแบบ feel เบาๆให้มันรู้กันไปสวภาจะจัดสร้างมาอีกบอ
เออ <laughs>
งูจะได้ไหมแต่จริงๆอยากได้นางฟ้าสีพิเศษด้วย
จงได้งูมันก็ร้องไห้เลยเขาจัดซื้อไว้แล้ว
ก็ได้อีกได้ค่ะ
เออ
ดูการ์ดก่อน หนึ่งสองสามนางฟ้า แต่จะสีใด
จริงเหรอ
ใช่
มันอยู่ในซองอีกทีเหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะสีพิเศษไหมคือสีพิเศษจะเป็นสีชมพู อุ้ยมึงลุ้นเกินอ่ะ แล้วคือ
ไหนนางฟ้าจริงเหรอ
ได้นางฟ้าเลยนะ เพราะว่านางฟ้า feel หนัก สีดำดา สีเริ่ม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 นางฟ้าเริ่มเริ่มสงสัยต้องซื้อแล้วมั้ง อ่ะโอเคไป
อ่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ
เอาเป็นนะครับ เฮ้ยจริงๆแล้วน้องอ่ะถ่ายรูปไปทำไมเขาจะไปปริ้นแปะแบบนี้
มิจฉาชีพ feel มิจฉาชีพเกิน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้มลูกกลับบ้านค่ะ
<laughs>
อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
อะไร
อุ้ยพูดน้ำตาจะไหล
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเป็นไรเอ่ย
คือเรานึกได้แล้วว่าเราอ่ะซื้อได้แล้ว ฉะนั้นเราไปซื้อไหม
ก็ต้องควรปะ
อุ้ยน้ำตาจะไหล
เวอร์มาก
ไม่มีฝุ่นเมื่อกี้ฝุ่นมันเข้า
ซึ้งใจเหรอ
ไม่ไม่ได้ว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวลงไปดูแล้วกันว่าทำไมมันจะร้องไห้เป็นไรหรอนะคะอ่ะโอเค
ที่สำคัญคือมันยังอยู่และร้านเปิดอยู่หรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องหรอก
เข้ามาด่วนสุดฤทธิ์
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หาชิลเกิน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
แบบ
แปลกๆอยู่เหมือนกันนะที่แบบ
ทำไม
เรากำลังจะไปซื้อตัวนี้อ่ะ
อืม
เพราะว่าพอไปถึงร้านปิดไงก็เลยแปลกเลย แล้วจำไม่ได้แล้วนะว่าร้านอยู่ตรงไหนเธอยังจำได้อยู่หรอ
ถูก จำไม่ได้เหมือนกันต้องไปเดินแต่ว่าน่าจะอยู่ด้านหลังๆหน่อยไป
วันนี้จะต้องเอากลับบ้านด้วยกันให้ได้ เพราะว่ามัน feel checklist ในชีวิตเลยอะคือเข้าใจปะไม่รู้ดิอ่ะโอเคปะไม่รู้มันจะอยู่รอเราไหมเธอมันเป็นสิบปีแล้วนะถูกร้านบออะค่ะคือมันจำไม่ได้เว้ยว่ามันอยู่ร้านไหนแต่คือมันรู้ว่ามันมีอยู่จริงอะค่ะมันได้เลื่อนหยุดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ตรงไปในตอกปะเออเออ feel เนี้ย feel เนี้ย <laughs> feel คือโอ้ยตื่นเต้นอะนุ่น <laughs> มันจะมีมันยังอยู่รอเราใช่ไหมอะไรแบบนี้ไหมนี่ไงเจอเจอแล้วเจอแล้วตัวนี้แหละ นี่ด้วยอยากได้
ไม่เอาผมจะเอาตัวนี้เพราะผมตั้งใจอยากได้
ฉันอยากได้ตัวยืน
หรอ
ตัวยืนก็สวย เติมเต็มวัยเด็กที่ขาดหายเกิน มีแบบมีกล่องด้วยจ้า เออ ครบทุกตัว
ตื้นตันเหรอ ตื้นตันมีคนสงสัยบอกแล้วทำไมผึ่งเพิ่งมาเอาจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ถึงเวลาไง
เออ มันถึงเวลา
ที่มาเติมเต็มเหรอเติมเต็ม
มั้ง เดี๋ยวไปเล่า เล่า เดี๋ยวไปเล่าในรถได้ไหม อายเขา
เออเออ
<laughs> สรุปว่าฉันเอาตัวยืนด้วย ครบทุกตัว <laughs> ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวพี่เขาแพ็คให้อยู่นะคะ มันก็จะมาพร้อมแบบกล่องเขาแบบนี้ ซึ่งตัวยืนน่ะมันจะเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนาะ
ใช่
เออมันจะมีความแบบดู
มันก็จะมีความเป็นแบบ
real ดูแบบ
ถูก
มี texture มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวจะเป็นตัวนิ่ม
แต่ส่วนอันนี้
อืม
จะเป็นในตามหนังสือ
เออ น่ารัก
หนังสือนิทานใช่มันก็จะเป็นลายเส้นแบบนี้
ใช่
เออ
เดี๋ยวคลิป on น่ะ คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นทุกตัวแล้วแหละ
เออ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากลับไปไลฟ์เนาะใน weekend นี้ แต่ก็เอามาให้ดูว่าประวัติความเป็นมาของความที่จะต้องมาซื้ออันนี้คืออะไรนะคะ อ่ะ อ่ะ สำหรับใครที่อยากดูของเล่นที่มันมีความแบบว่าวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น feel แบบญี่ปุ่นเนาะ Memory Toy นะคะ ชั้นสาม โซนแบบซอยหนึ่ง โซน A อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเจอกันในรถนะครับเราต้องแบกของเยอะมากดูเฮ้ย
ใช่ ไม่ เหมือน feel แบบว่า feel เหมาขายบอนึกออกปะ
ไม่ใช่
อ่ะ
ซื้อไปขายส่งบอ
ไม่ใช่จ้า
ไปไปเจอกันในรถนะครับ
อ่ะ อยู่ในรถแล้วค่ะ แล้วคือนางสุมสุดๆ คือต้องซื้อรถใหม่แล้วมั้ง เอาดีๆ อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย ประเด็นก็คือเล่านิดนึงว่า Where the Wild Things Are เนี่ย เป็น อุ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นโมเดลที่เรามาดูกันตั้งแต่เด็กๆ
ใช่
คือเด็กในที่เนี้ยคือไม่ต่ำกว่าสิบปี คือตั้งแต่ตอนที่แบบมาเดินสะพานเหล็กที่เขาย้ายมาที่ คือก่อนหน้านั้นอีกปะ คือ
ใช่
เห็นตัวเนี้ยมาแบบตั้งแต่ คือเอาง่ายๆนะ ตั้งแต่ยังไม่มีตังค์อะ ตั้งแต่ยังไม่มีปัญญาซื้ออะ แล้วคิดว่าชีวิตเนี้ยไม่น่าจะได้ซื้อ
เออ อืม ใช
นึกออกปะ
่
คือเราคิดว่าชีวิตเนี้ยเราไม่น่าจะได้ซื้อหรอกตัวเนี้ย แล้วทุกครั้งที่เรามาเดินเล่นที่นี่อะ เราก็จะมาเดินดูตัวเนี้ยตลอด
อืม ใช่
ซึ่งร้านเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปะวะ เหมือนแบบมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตั้งปะวะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
คือจำไม่ได้แล้วอะ แต่คือจะรู้ว่าตัวเนี้ยจะเดินอยู่ใน
อืม
display แต่ก่อนยังไม่มีตัวยืนด้วย
ใช่
มีแต่ตัวเดิน ซึ่งอยากได้มาก แต่รู้สึกว่าราคานี้อ่ะมันแบบไม่มีทางซื้อได้หรอก
สมัยก่อนคือคือช่วงที่แบบเรายังเรียนอยู่เพิ่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นแบบมันก็จะเรียกว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยไหมก็ด้วยอ่ะส่วนหนึ่งเพราะราคามันก็ค่อนข้างสูงถ้าสมมติว่าหลักหมื่นอย่างเงี้ยมันก็สูงแล้วนะใช่ไหม
อืม ใช่ คือเอาจริงสมัยก่อนน่ะ มาเดินก็คือกลับบ้านตัวเปล่านะคะ ไม่มีมาซื้ออะไรได้เลยสักอย่าง เพราะว่าสมัยก่อนของเล่นน่ะมันเป็น feel แบบ collector จริงๆเนาะ แล้วมันไม่มีหรอกเนาะอาร์ตทง
ใช่
Arttoy แบบเนี้ยมันมีแต่พวก vintage toy มีพวกแบบ
อืม
designer toy ยังไม่ค่อยมีเลยคือ
อืมก็คือมาถึงก็ช้อปปิ้งด้วยสายตาเท่านั้น
เท่านั้น คือมาเดินดูเล่นค่ะ แต่วันนี้เราซื้อเขาได้แล้วค่ะ
เย้
มันแบบมันรู้สึกนึกนึกออกปะคือเอาเอาง่ายฉันว่าทุกคนที่ชอบของเล่นในวัยเด็กแล้วไม่ได้ซื้ออ่ะมันจะมีความรู้สึกนี้แน่ๆที่แบบโตขึ้นกูจะซื้อให้หมดอ่ะนึกออกปะ
อืม อืม มันก็ fulfill ไงเหมือน fulfill ความความที่เราอยากได้ในตอนเด็กๆแล้วเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
สำหรับฉันมันไม่ใช่แค่ fulfill สำหรับฉันฉันคิดว่ามันเป็นแบบหมุดไมล์หนึ่งที่ฉันปลดล็อกไปได้อ่ะนึกออกปะ
จริงเหรอ
เออทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ามาเดินสะพานเหล็กอ่ะ
อืมอืม
ก็ไม่ต้องมาดูตัวนี้แล้ว
ใช่
ดูที่บ้านได้เลย
เฮ้ย
มันแบบมันดีใจอ่ะนึกออกปะคือมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> นึกออกปะเหมือนเวอร์นะเว้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันแบบเหมือนเราคลิกไปเลยอีกหนึ่งจุดในชีวิตเนาะ
ใช่คือคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเหมือนถ้าสมมติว่าตอนเด็กๆเงี้ยของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะถูกซื้อได้แค่เฉพาะของเล่นที่คิดว่าเออควรจะมีแต่บางอย่างที่มันดูแบบเฮ้ยมันเป็นของสะสมอะอย่างเช่นตัวเนี้ยสมัยก่อนมันคือมันเป็นแบบราคาสูงมันก็จะเป็นอีก
ใช่
step หนึ่งเราจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องมีเงินมากจำนวนหนึ่งนะที่จะมาซื้อของแบบนี้และอย่างเทียบกับหลักการของพี่หนึ่งอีกว่าถ้าเราอยากซื้ออะไรเราจะต้องมีเงินให้มากกว่านั้นถึงสองเท่าถูกไหมที่พี่หนึ่ง
ใช่ ไม่สิบ
โอ้โห
คือของฉันนะคือสิบคือ you ช้อปปิ้งอะไร
เออ
you ต้องมีเงินในบัญชีอะมากกว่านั้นไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบเท่าคือฉันไม่ใช่สิบด้วยจะประมาณยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยคือแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่คือเราก็ไม่รู้ไงรู้ด้วยความที่เราก็เป็นคนแบบมีภาระใช่ไหมล่ะมันจะต้องผ่อนบ้านผ่อนอะไรหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีงานวันไหนไม่มีงานวันไหนอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ก็ใช้เงินแบบออมๆไว้หน่อยหรือก็จะใช้เงินใน feel แบบว่าที่เรา spend ได้และ spend เพื่อ content ด้วยหรือ spend เพื่อความรู้สึกของเราจิตใจเราด้วยความชอบของเราอะไรประมาณนี้เราก็โชคดีที่ความชอบของเรามันทำเป็นงานได้ไง
อืม เออ
มันก็เลยหาข้ออ้างได้แบบสมเหตุสมผลเข้าใจไหมเออประมาณนี้กูใส่หมวกทำไมนะคะอยู่ในรถแล้วเออมันก็เลยรู้สึก
<laughs>
fulfill
เออ
รู้สึกเหมือนปลดล็อกไปอีกหนึ่งจุดที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีทางที่จะซื้อได้แต่เอาจริงเรามาเดินหลายรอบเนาะ
อ่าฮะ อืม
ขนาดว่าฉันว่าฉันก็มีเงินแล้วนะตอนแบบณตอนนี้มีประมาณหนึ่งที่สามารถจ่ายได้อะก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีเพราะฉันจะรู้สึกว่าอยากจะดูไว้เฉยๆอะนึกออกปะมันเหมือนแบบเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่โอเคเราทำได้แล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนยังไม่ถึงความอิ่มตัวที่เราจะซื้อเขาอะแต่วันนี้เราก็เลยคิดว่าเรามาซื้อเขาเลยเรารับน้องกลับบ้านไปเลยรู้สึกดีใจและตัว
อืมอืม เอ อ
character เนี่ยก็เป็นตัวที่เราเคยดูหนังแบบครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าหนังมันมีความอมอมเศร้าๆเป็นความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่ความแบบลันลาอะไรขนาดนั้นเออ่การออกแบบมันก็ดู
เออ ใช
feel แบบกึ่งหม่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบนะคะอ่ะ
ส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่าแบบว่าเป็นเพราะว่าความ relate ว่าเราชอบ Where the Wild Things Are มาก่อนแล้วทำให้เราเลยต้องชอบลาบูบูไปด้วยวะ
ก็ไม่แน่นะเพราะมันเป็นความแบบนั่นแล้วก็ลาบูบูเองก็มีตัวที่เป็นได้รับแรงบันดาลมาจาก
เออ
Where the Wild Things Are ก็มีซึ่งมันเหมือนเป็นชะตาปะสุดท้ายแล้วว่าโลกอ่ะมันจะเหวี่ยงความชอบของเราอ่ะเข้ามาหาเราเองปะ
ถูก เออก็ไม่แน่ใช่
เออเช่นกูเหวี่ยงมึงอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคนี่ก็เป็น vlog นะคะที่เราแบบว่าพามาซื้อของเล่นเสียงสั่นทำไมคือ
เฮ้ย
<laughs> พามาซื้อของเล่นเนาะพามาแบบว่าเป็น feel แบบ drop by ปุ้ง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 ไวๆไม่ได้เดินดูทั้งตึกเนาะแต่ก็อ่ะก็อย่างที่บอกแวะแวะแค่ที่ร้านที่รู้จักนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะกับเมกะพลาซ่านะคะก็มี Zendiodawa นะคะแล้วก็มี Atongshopp นะคะแล้วก็ Memory Toy เนาะแต่จริงๆอ่ะจะแวะ Happy Virus อีกแต่ Happy Virus อ่ะปิด
เออวันนี้ปิด
เออนะคะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งแล้วก็ช่องผัวน้อย Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด
ติ้ง
ดิ่ง กดกระดิ่งด้วยค่ะคือถ้ากดกระดิ่งกด
<laughs>
subscribe อะไรเงี้ยคลิปหน้าร้องไห้เลย
ไม่ใช่
คลิปหน้าคือ
น่าเกลียด
คือคือโชว์เลยเข้าใจไหมคลิปนี้ feel แบบ feel intro พอนะคะอ่ะโอเคไปแล้ววันนี้ซีวีเฮ้ย
สวัสดีครับ
เอาดีๆเธอได้ดูทุกตัวในคลิปเนี้ยไปแล้วแหละเพราะฉันจะกลับไปไลฟ์เลยแต่ขอแบบเขาเรียกว่าย้อนวัยฮะย้อนให้ดูว่าเฮ้ยซื้อมายังไงนู่นนี่นั่นแต่ฉันต้องไปตัดผมจริงจังแล้วผมยาวเกิน
Only call me on the weekend.